สวัสดีครับวันนี้เอกพามาดูนะครับแปลงที่ดินจริงๆเลยนะครับนี่คือบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับของคลองยี่สิบสองนะครับผมพามาดูบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับว่าสบายขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับพระอาทิตย์ก็อยู่ทางด้านนี้นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งตะวันตกครับผมพามาดูนะครับพื้นที่ในโซน A นะครับก็จะเป็นช่วงนี้หมดเลยโซน A นี่ข้อดีอย่างหนึ่งครับคือเป็นแปลงที่ใหญ่นะครับท่านใดที่อยากได้แปลงเดียวใหญ่ๆนะครับพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงานหนึ่งไร่สองงานสองไร่ฝั่งทางโซน A นี่เลยครับข้อดีของโซน A ก็คือเนี่ยครับอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำผมพามาดูนะครับเห็นไหมครับเอ่อนี่คือพามาดูบรรยากาศจริงๆนะครับโซนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็จะมีอยู่ตั้งแต่ประมาณแปลงยี่เดี๋ยวนะครับ แปลงที่ใกล้แหล่งน้ำนะครับก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดนะครับไปจนถึงสามสิบเอ็ดนะครับตั้งแต่แปลงที่ยี่สิบเจ็ดมาถึงโซนสามสิบเอ็ดนี่จะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำตรงนี้นะครับก็ที่เราเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนี้คือถนนลาดยางแล้วนะครับเห็นไหมครับก็ข้างเคียงก็จะมีเพื่อนบ้านครับมีประปา มีเสาไฟนะครับตรงนั้นครับเป็นเสาสัญญาณนะครับโทรศัพท์ท่านใดที่มีความจำเป็นในเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยอยู่แปลงแปลงนี้ใกล้มากเลยครับแปลงที่ดินก็อยู่ทางด้านนี้เลยแปลงข้อดีของแปลงนี้ครับด้านหลังก็จะติดกับสระน้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นสระน้ำเลี้ยงปลาตรงนี้นะครับก็ทำให้ตรงนี้บรรยากาศดีและลมแรงลมแรงกว่าหลายๆแปลงตรงนี้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยจากตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างอยู่แล้วครับเป็นพื้นที่โล่งครับแล้วก็เดิมเนี่ยครับที่นี่แปลงนี้ก็คือแปลงในส่วนของชาวนาทำนาอยู่นะครับแต่วันนี้นะครับพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่เนี่ยท่านเป็นเจ้าของได้นะครับท่านใดที่อยากได้ที่ดินประมาณสักหนึ่งไร่สองไร่อยู่โซน A นี่ถือว่าเหมาะมากเลยนะครับก็หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับเอ้ยโทษทีหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท้ายแปลงก็อยู่ตะวันตกนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศใกล้ตะวันตกดินแล้วครับ เดี๋ยวผมพาลงดูแปลงเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับเดิมชาวนาไม่ได้ทำนาแล้วนะครับก็อาจจะโดนเผาไปบ้างช่วงนี้นะครับ นี่แปลงที่ เอ ยี่สิบเจ็ด ท้ายแปลงก็จะอยู่ติดกับสระน้ำเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับบรรยากาศดี ครับ ที่ดินก็อาจจะต้องมีปรับถมนิดหน่อยนะครับก็ประมาณสักห้าสิบเซนครับแต่ว่าที่ดีของที่นี่ก็คือว่าบรรยากาศดีมากนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือในส่วนโซน A โซน A มีทั้งหมดเนี่ยนะครับสามสิบเก้าแปลงตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของเรา เยอะหน่อยครับ มาดูนะครับ อ่านี่ก็บรรยากาศท้ายแปลงครับนั่นฝั่งตรงนั้นก็เป็นสระน้ำครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ในเขตชุมชนนะครับไม่เปลี่ยวท่านใดที่ชอบทำสวนแนวสวนแปลงเกษตรนะครับที่นี่ครับก็สามารถมาทำได้เลย ครับ มาทำได้เลยครับที่นี่ครับก็ท่านใดสนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับนี่คือโซน A ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับโทรมาด่วนเลยครับช้าอดหมดนะครับสวัสดีครับ